ครับเพื่อนๆครับ วันนี้เดี๋ยว เฮียต๋องจะพาไป ส่องคอกไก่งวง นะครับว่า ตอนกลางคืน เจ้าไก่งวง สุดน่ารัก ที่เลี้ยงไว้เนี่ยมันมี พฤติกรรมเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปส่องดูกันพร้อมๆกันเลยครับ ไปกันเลย นี่ คอก มืดหน่อยนะครับ นี่เป็นการถ่ายจาก ด้านข้างนอก เขาได้ยินเสียงเขาก็ มีการร้องนิดหน่อย นะครับ เป็นแม่ไก่งวงที่กำลังฟัก นี่ ก็อยู่ในเล้านี้ก็2 4 5 6 ตัว หนูอีก2แม่นะครับ ฟัก กกไก่อยู่2ตัวเหมือนกัน นี่ดูนะครับในกลางคืนนี่ไฟกันยุง ส่องกันยุง เป็นไงจ้าตัวเอง นอนหลับกัน ดีไหมเอ่ย เมื่อกี้เห็นส่งเสียงกันคิดว่ามีอะไรกัน <laughs> นะครับนี่เพื่อนๆมาดู นะครับนี่ก็อยู่กันในคอกก็อยู่เนี่ยเมื่อกี้ตอนนี้ จะขึ้นนอนแล้วเหมือนกัน เห็นเขา ร้องคิดว่ามีอะไรในคอก ก็เลยเป็นห่วงเข้ามาดูหน่อย นี่สภาพเขานอนอยู่นะครับ นี่เป็นเวลากลางคืนนะครับดูเห็น เรา แฝนไอ้ไฟกันยุงไว้ให้เขา ถ้าเรามีเสียงอะไรรบกวนก็จะ ร้องมาทันทีนี่วันนี้มาแอบส่องตอนกลางคืนนะครับปกติก็ไม่ ค่อยได้มาส่องกลางคืนนี่ดูสภาพ ช่วงกลางคืนของเขาบ้าง เป็นไงขึ้นลงขึ้นลงอยู่นั่นแหละ ขึ้นลง บินขึ้นบินลงอยู่อย่างเนี้ย ในเวลากลางคืนนี่สองคอกนี้ก็ เขาก็ บินบินบินนะครับ มีอะไรรบกวน เขาก็บินไปโน่น นั่นนะดูจะบินอีกแล้วจะบินอีกแล้วตัวนี้จะบินอีกแล้ว เอาบินไปไหนเอ่ยบินไปไหนเอ่ย เอานอนดิแค่มาส่องดูเฉยๆว่าอยู่กันดีหรือเปล่า นี่นะครับ ก็อยู่ในคอกนี้ก็5 ตัว 4 ตัวก็อยู่กัน4 ตัวนี่ ก็ พามาดูกันนะครับ ของ ชีวิตของไก่งวงนะครับเป็นหนึ่งชีวิต เช่นกันเราก็มาดูแลกันเป็นอย่างไรนะครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด ติดตามให้เฮียต๋องด้วยนะครับ ช่องเฮียต๋อง Channel ก็ขอขอบคุณ ทุกกำลังใจนะครับจะ ทำคลิปดีๆนำเสนอให้กับ ทุกๆคนได้รับชมนะครับ อย่าลืมฝากติดตามด้วยครับ